สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง กระต่ายน้อยแฟมิลี่นะคะ วันนี้จะมาทำอะไรกันคะ
ปลูกผักค่ะ
มาปลูกผักกันนะคะ
ปลูกผักปลูกพืชค่ะ
นี่ค่ะได้ผักมาแล้วค่ะ ได้มาจากใครคะ
พ่อจากบัวค่ะ
จากคุณยายน้อยนะคะ
จาก ยายเลยนะคะที่ช่วยไปคะ
ค่ะ ต้นอะไรคะ
ต้นกล้วยค่ะ
ใบแมงลักค่ะ ผักอีตู่ค่ะ โอเคค่ะ เราไปปลูกกันเลยนะคะ โอเคค่ะ
ค่ะ
เราไปปลูกกันก่อนนะคะ
ค่ะ
สวยไหมคะ
สวยไหมคะเดี๋ยวไปดู
อันนี้ต้นหอมค่ะ น้องอิงไปฝั่งนู้นค่ะ อิงไปฝั่งนู้นค่ะ
แม่ดูนี่
อ่ะ ปลูกลูก
จะไม่ยิงพุดเอง แม่จะพิงพุดเอง
มา มา มาฝั่งนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวแม่เอาอันนี้ก่อน มันลดได้ไหม มานี่
จะพิงอยากทำอ่ะ
อย่าเหยียบมันสิ
อยากทำอ่ะ
เอา
อยากทำด้วยอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง เอา ให้มันเหลือน้อยก่อน เอา
ค่ะ
น้องอิงมานี่ เธอไปอีกสิ นู่นลดไปอีก นั่นมันก็หมดแล้ว แล้วคุณแม่ไปตักให้ใหม่
แม่ไปตักให้หน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึง
โอเค
จะปลูกอันนี้ก่อนสิ
เข้ามาอยู่กับแม่
เขาเรียกต้นอะไรนะ
นี่ผักอันนี้มันผักสวยไงทำไมแห้งเลยอ่ะมันขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
มันไม่ทวดเอิญไหม คิง
ฮะ
มันทวดเอิญหุ่น
จ๋า
พูดแม่พูดแม่ทางพี่แม่
ฮะ
พูด
ฮะ
น้องทวดเออเล่นไม่ได้นะนี่นี่น้องอิงเอานี้
น้ำ
น้องอิงเอานี้ไปปลูก
ไม่ถึงเอาน้ำนะ
เดี๋ยวแม่คุณแม่เอาให้เอามา มาเร็วเดี๋ยวคุณแม่รดก่อนแป๊บนึง
ครับ ไม่ถึงน้ำ
เดี๋ยวแป๊บนึง ให้มันเหลือน้อยก่อนมานี่น้องอิงมานี่ น้องอิงมาฝั่งนี้
พี่หญิงด้วย
ไปฝั่งนี้
พี่หญิงด้วย
เอาเท เทนี้ เดินไปด้วยเรื่อยๆเร็ว นานหมดแล้ว เดี๋ยวคุณแม่เอาให้
พูดพูดไปเลย มาทำพูดอยู่ไหม โอ้โห มาเยอะจังเลยอ่ะ
อย่าไปเหยียบแม่ขิง
เดี๋ยวฉัน
นี่มาจับกับแม่เร็ว
ไม่อยากจับ
รอก่อน ให้มันเหลือนิดนึงก่อน
นี่มันยังไม่แห้งเลย
อะไรยังไม่ลดเลย เดี๋ยวให้แม่ตักให้ใหม่
อยากฟาร์มด้วยอ่ะ
เดี๋ยวคุณแม่เอาให้ใหม่ อ้าว มาจับเร็ว
แม่ น้ำ
มีต้นอะไรบ้างคะ
ด้วยด้วยค่ะ
เปิด พอ
ไม่กินน้ำอ่ะ
เอา โอเคพอแล้วเสร็จแล้วไปบอกก่อน น้ำขิงรดน้ำเสร็จแล้วนะคะไปบอกก่อนเร็ว เดี๋ยวมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะแล้วเร็ว
น้ำ ด้วยผมเร็วค่ะ ตาเล็บ
สวัสดีค่ะสวยๆก่อน
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
นะมาคุณแม่ทำให้เอาสวัสดีค่ะก่อนน้ำขิงรดน้ำเสร็จแล้วนะคะ
นะคะ
สวัสดีค่ะก่อนน้ำขิง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย